กดเลยเหยียบเลย กดใส่เลยใส่เบรกใส่เบรก ไม่ต้องปล่อยเหยียบไม่ต้องเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบค้างเลย
กลัวมันตกฝั่งนู้นน่ะเอ้ยโอ้โห
ไม่
จำได้ไหมคะพี่หมีจากคลิปที่แล้วที่เราเคยสัญญากับคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าไว้ว่า จะพาไปเข้าป่าถ้าเกิดว่าฝนมันตกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคราวที่แล้วเราไปมารอบนึงแล้วมันฝนไม่ตกมันแห้งเนาะตอนนี้ฝนตก
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะไปลุยกันแล้วก็วันนี้พี่มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยเป็นลูกค้าของเราเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันว่ามันจะมันขนาดไหน งั้นตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยดูเส้นทางเป็นไงนี่แค่ทางเข้านะ
รู้สึกถึงความโหดที่อยู่ข้างหน้าค่ะ
เดี๋ยวเราดูเหยื่อเราข้างหลังอีกคันนึงเห็นไหม
<laughs>
เดี๋ยวข้างหน้าเริ่มแล้วพี่เขาเรียกว่าเนินรับน้องพี่เราใช้ขับสองก่อนครับ อันนี้มีน้ำด้วยโอ้โหงั้นแสดงว่าเดี๋ยวมีลุ้นบ่อน้ำข้างหน้าแน่ๆเลย
รอบนี้ของจริง อุ้ย
ติดละ
อุ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่าล้อมีการปั่นเดี๋ยวเราก็จะใส่ 4H ลองดูพร้อมกับรับเทเลน
4H
ดูนะครับปึ๊บ
โอเค
โอเค เป็นไงง่ายไหม
อือ
ง่ายๆเลยไหมนี่แตะเบาๆ
ชิลชิล
เป็นไงของเขาดี ที่ใส่ 4L ครับ ตอนนี้เราเป็นผู้หญิงนะครับทาง ไม่รู้ไม่ได้บอกด้วยไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่าด้วยนะ
เหมือนจะไม่ลึกนะคะ
ยังไงครับมิ้นสนุกกว่าขับทางเรียบไหม
รู้สึกว่ามันยากกว่ารอบที่แล้วเยอะมากเลยนะคะพี่หมีอันนี้ขนาดใส่ขับสี่มิ้นยังรู้สึกว่าล้อมันยังแบบ
ตึงๆหน่อยเพราะฝนมันตกนะพื้นมันเปียกขับไปเรื่อยๆเรามาลุ้นกันว่าพี่ก็ไม่ได้มาสำรวจก่อน เรามาลุ้นกันว่าจะเจออะไรอีกไหม ขับไปข้างหน้า ตรงแล้วหักขวาตรงมาก่อน ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาตรงมาหัก โอเคตรงตรงตรงหักขวานิดนึงอย่าหักสุด หนูขึ้นขวาหน่อยนึงโอเคนั่นแหละตรงมาเลย
อ่ะ ค่ะ
ตรงมาค่อยๆมา โอเคพอเลย ตอนนี้ล้อด้านขวามันฟรีนะครับแล้วก็ล้อด้านซ้ายมันแขวนอยู่เวลาขับออฟโรดอ่ะถ้าเราหักพวงมาลัยสุดอ่ะรถมันไม่มีแรงดันเราก็จะหักเลี้ยวเราต้องหักไม่เยอะหักนิดเดียวซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมิ้น test คือเหยียบคันเร่งส่งขึ้นเลยลองดู กดเลยเหยียบเลย กดใส่เลยใส่เบรกใส่เบรก ไม่ต้องปล่อยเหยียบไม่ต้องเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบค้างเลย
กลัวมันตกฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ตกพี่ดูอยู่
<laughs>
ไม่ต้องเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบยาวเลยไปอีกไปอีก การขับออฟโรดนอกจากระบบที่มีมาแล้วก็ต้องมีทักษะในการออฟโรดนิดนึงนะครับตอนนี้ก็น้องเขามือใหม่ไม่เป็นไร
ทางมันเหมือนจะไม่ยากนะพี่หมีแต่พอขับแล้วเฮ้ยทำไมมันน่ากลัว
ล้อขวามันปั่นฟรีตรงนี้ไงคือล้อมันฟรีดินมันเปื้อนแล้วมันความมันเหมือนหนังหมูพอเราไม่
ค่ะ
take ปุ๊บล้อมันลงไปปุ๊บมันขุด มันปั่นมันก็เลยขึ้นไม่ได้เอานะ
โอ้ยเอ้ยโอ้โหเนี่ย
ต้องแบบนี้นี่แหละคือความมันออฟโรดเห็นไหม จุดนี้เป็นอุปสรรคค่อนข้างโหดอยู่นะครับเมื่อกี้น้องเราขับไม่ได้เพราะอาจจะไม่มีทักษะเรื่องการขับรถซึ่งไม่เป็นไรตอนนี้เรามาเรียนรู้กันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อเราดีกว่าลูกค้าแล้วครับนี่ ดูซิว่าจะฝีมือได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับพี่มาเลย พอเหยียบแล้วไม่ถอนคันเร่งนะพี่เหยียบขึ้นยาวเลย พอขึ้นเนินปุ๊บพี่ก็หักซ้ายได้เลยครับ เทคยาวเลยพี่เทคเลย ก็เมื่อกี้พี่ทางนี้มันมีหลายอย่างเนาะทางไม่เท่ากันด้วยแล้วก็ทางมันลื่นเพราะเนื่องจากฝนตก
อืม อืม
เมื่อกี้เราใช้ขับฟรีปกติมันก็ขึ้นไม่ได้มันมีการฟรีเราเลยใส่ raft เข้าไปด้วยตัวนี้ raft เลยมันก็คอยพยายามจะสั่งเบรกล้อที่มันปั่นฟรีเยอะแล้วก็กระจายกำลังไปแล้วก็ยางของพี่ก็มีส่วนด้วยยางพี่เป็นยาง
อืม
RT ด้วย
ที่
บวกกับทักษะการขับรถของพี่ เส้นทางที่ผ่านมาพี่มีอุปสรรคคิดว่าตรงไหนมัน
จุดแรกอะที่ว่ามันมี ทางขึ้นเนี่ย มันเป็นแบบลงคล้ายๆลงร่องด้วยแล้วก็ลงร่องแล้วต้องขึ้นแล้วทางฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นคล้ายๆมันเป็นร่องลึกอะเหวอะเป็นคล้ายๆ
ครับ เหมือนเหว
ผมก็กลัวจะพลิกไง
ถ้าตรงนั้นถ้าพลาดปุ๊บมันก็
พลิกขวาเลยนะ
พลิกได้เลยครับใช่ตรงนั้น
แต่เห็นทางหมีอะขึ้นได้
ครับ ครับ
เอ้เราก็น่าจะขึ้นได้นะคือใช้ระบบรับเข้าไป
ก็ เข้าไปด้วยใช่
โอ้มัน แบบแรงอะมันรุนแรงอะ
ใช่ครับ
แบบปึ้งขึ้นไปเลย
ล้ามันจับเร็วครับเพราะว่าความจริง
เออ
4H ตัวนั้นขึ้นไม่ได้ครับเพราะมันฟรีหนักมากตอนที่น้องเขาใส่แล้วล้อมันฟรีมัน
ครับ
4H ก็ช่วยไม่ได้ก็เลยใส่ล้าเข้าไป แล้วตอนผมขับรู้สึกได้เลยครับล้ามันจับคือพอล้อฟรีปุ๊บมันจับเบรกแล้วมันถ่ายกำลังตัวนั้นมีอีกไหมพี่ตรงไหนอีกที่ชอบ
อืม ดี ก็มีไอเนี่ยตรง
สนุกเสียวๆเมื่อกี้นี้
ท้ายๆนี่อีกเนี่ยโอ้โห
ก่อนจบทางขึ้นใช่ไหมที่โหดๆหน่อยแล้วทางมันก็ไม่เท่ากันด้วย
โอ้ เออ แล้วไปลายไหนวะ
ใช่ครับใช่
<laughs> ถาม ไม่เห็นทางอะตอนขึ้นอ่ะเพราะว่ามันชันมากไงชันเราไม่สามารถมองทางเลยก็คือมองฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับนั่นแหละอุปสรรคของออฟโรด
ก็เราก็เออถ้ามีจอเงี้ยเราก็สามารถดูได้รถ เอียงขนาดไหนเออเนี่ย
อันเอียงขนาดไหนใช่ครับจอมันมีกำหนดอยู่ว่าไม่ควรเอียงเกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะมีกำหนดอยู่ของ
อืม
Isuzu เรามี
โอ้ยวันนี้หนักหน่วงมากเลยค่ะ
จับขาที่แล้วไหม
โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากพี่หมีคือแบบว่าขับไม่ได้
โคลนพอไหม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยขับไม่ได้
ใช่ครับคือการขับรถนอกจากระบบที่มันมีให้ที่ดีอยู่แล้วนะครับบางทีก็ต้องมีทักษะในการขับเบื้องต้นด้วยพอดีน้องเป็น
ค่ะ
ผู้หญิงด้วยแล้วก็ไม่ได้ขับออฟโรดโดยตรงเนาะอย่างนั้นก็วันนี้คลิปเราก็เพียงพอแล้วสนุกเต็มที่
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปมันๆอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชยุทธมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับทาง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ISUZU LAMPANG
เยี่ยม
ขอบคุณครับ